สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาดูวิธีการดูแลเห็ดฟางหลังการตัดใยของผม เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มเพาะเห็ดฟาง และเพิ่งทำการตัดใยไปครับ ก่อนอื่นผมขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าผมเป็นคนอีสาน แล้วเวลาพูดภาษากลาง อาจจะฟังไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่ แต่ผมจำเป็นต้องใช้ภาษากลางครับ เพื่อให้พี่น้องในภาคอื่นๆ ได้เข้าใจในคำบรรยายของผม และในอนาคตข้างหน้า ผมอาจจะบรรยายเป็นภาษาฝรั่งด้วยครับ เพื่อให้พี่น้องในต่างประเทศได้เข้าใจในคำบรรยายของผม เห็ดที่ท่านเห็นอยู่นี้เพิ่งจับเม็ดได้ 2 วันครับ และเห็ดที่ท่านเห็นอยู่นี้ เริ่มจับเม็ดหลังจากที่ผมตัดใยมาได้ 5 วัน แต่หลังจากที่ผมตัดใยมาได้ 4 วัน หน้าชั้นเพาะเริ่มแห้งครับ ผมก็เลยได้ให้น้ำไป และผมได้ให้ไปเป็นแบบละอองฝอย แล้ววันที่ 5 เห็ดก็เริ่มจับเม็ดขึ้นมาครับ และดูๆแล้ววันนี้หน้าชั้นเพาะเริ่มแห้งครับ ผมก็เลยจะให้น้ำสักหน่อย หลังจากที่เราตัดใยไป ถ้าหน้าชั้นเพาะแห้ง เราต้องให้น้ำนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เห็ดออกดอก เพราะถ้าเราปล่อยให้หน้าชั้นเพาะแห้ง เห็ดอาจจะไม่ออก หรือไม่ก็จะออกเฉพาะตรงที่มีความชื้นดีครับ แต่ถ้าเราคอยเติมความชื้นอย่าให้ขาด เห็ดก็จะได้ออกดอกอย่างสม่ำเสมอครับ แต่เห็ดของผมแปลงนี้ยังออกไม่เต็มทั่วทั้งแผงหรอกครับ แต่ถ้าผมเติมความชื้นวันนี้เข้าไป ก็จะกระตุ้นให้เห็ดออกดอกทั้งแผงเลยครับ ดูๆแล้วหน้าชั้นเพาะชั้น 1 กับชั้น 2 ของผมวันนี้แห้งครับ ผมเลยจะเติมความชื้นแค่ชั้น 1 กับชั้น 2 ถ้าถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าหน้าชั้นเพาะของเราแห้งหรือไม่แห้ง ให้ใช้สายตาและความรู้สึกของเราเป็นเกณฑ์ครับ ส่วนชั้นบนสุดเห็ดเพิ่งเริ่มจับเม็ด เพราะชั้นบนสุดจะมีความร้อนกับความชื้นเยอะกว่าทุกชั้นอยู่แล้ว วันนี้ผมเลยจะงดน้ำครับ โอเค ไปดูวิธีการให้น้ำเห็ดฟางที่เริ่มจับเม็ดแบบนี้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะให้น้ำเห็ดฟางทุกครั้ง เราต้องเปิดประตูเพื่อระบายอากาศไว้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงทุกครั้ง เพื่อให้อุณหภูมิภายในและภายนอกโรงเรือนสมดุลกัน เพราะภายในโรงเรือนจะมีความร้อนเยอะกว่าภายนอกครับ เราต้องเปิดประตูระบายไว้ก่อน แต่ถ้าเราเข้าไปฉีดน้ำเลย โดยไม่ระบายความร้อนออกก่อน อาจจะทำให้เห็ดฟางฝ่อได้ครับ และเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการให้น้ำเห็ดฟางของผมคือตอนเช้าครับ เพราะตอนเช้าจะมีอากาศที่ไม่ร้อนมาก แต่ถ้าเย็นวันไหนมีอากาศที่ไม่ร้อนมาก เราก็ให้น้ำได้ครับ มาดูวิธีการให้น้ำของผมกันเลยครับ ผมจะใช้น้ำผสมกับฮอร์โมนที่ผมทำเอง มาฉีดพ่นเป็นละอองฝอย และตรงไหนที่แห้งมากก็พ่นเยอะหน่อยตามความเหมาะสมครับ ส่วนตรงไหนที่เห็ดออกดีแล้ว เราไม่ควรให้ความชื้นเยอะครับ เพราะดอกเล็กๆอาจจะฝ่อได้ แต่เราสามารถเติมความชื้นแบบนี้ได้ทุกวัน ควรจะให้ความชื้นแค่วันต่อวัน ไม่ต้องกลัวเห็ดฝ่อครับ ถ้าเราให้ความชื้นเป็นแบบละอองฝอยแบบนี้ และถ้าหน้าชั้นเพาะแห้ง แล้วเราเติมความชื้นให้เหมาะสมแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้เห็ดฟางเจริญเติบโตได้เต็มที่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าให้น้ำแบบนี้ดอกเล็กๆไม่มีฝ่อแน่นอนครับ แต่ถ้าให้ชื้นเกินไป ดอกเล็กๆจะเหลืองและฝ่อขึ้นทันตาเลยครับ พอฉีดน้ำเสร็จก็อย่าเพิ่งปิดประตูโรงเรือนทันทีเลยนะครับ ต้องเปิดทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อน เพื่อให้เห็ดฟางได้ปรับสภาพ แล้วค่อยมาปิดประตูโรงเรือน ส่วนเรื่องการระบายอากาศก็สำคัญครับ และยิ่งในช่วงนี้ตอนกลางวันมีอากาศค่อนข้างร้อน ผมเลยต้องเปิดรูระบายอากาศด้านข้างด้วย เพื่อช่วยระบายอากาศฝั่งละ2รู แต่ผมจะเปิดรูระบายอากาศด้านข้างไว้เฉพาะตอนกลางวัน สำหรับตอนกลางคืนผมจะปิดไว้หมด เพราะตอนกลางคืนมีอากาศเย็น ส่วนรูระบายอากาศตรงจั่วหน้าหลัง ผมจะเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา และในช่วงนี้ตอนกลางคืนอากาศเย็น ตอนกลางวันอากาศร้อน ผมเลยจะมาเปิดประตูระบายอากาศตอนบ่ายโมงกับตอนเย็นครับ เพราะในตอนเช้าอากาศก็ยังเย็นอยู่ แต่ถ้าในฤดูร้อนผมจะมาเปิดประตูระบายอากาศเช้า บ่าย เย็น ครั้งละ1 ชั่วโมงเลยครับ เพราะภายในโรงเรือนจะร้อนมากครับ แล้วถ้าเราระบายอากาศไม่ดี ก็จะมีปัญหาการเกิดเห็ดโคนน้อยครับ และจะมีปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราอย่างอื่นตามมา โอเค ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ ไม่มากก็น้อยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ